บทที่ 26 ตู้หยาน ในช่วงเช้าสามารถตัดสินรอบก่อนรองชนะเลิศได้สำเร็จ เจียงตู้ ฉินห่าว หลัวจุน หนิงเสวีย เฉินจือเตา เฉินซี เฉิงป้า เนี่ยหลง เฉินจือเตาเผชิญหน้ากับเฉินซีแต่เขาพ่ายแพ้ด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวแล้วเขาก็เข้าสู่กลุ่มผู้แพ้ จากนั้นเขาก็ประสบความสำเร็จในกลุ่มผู้แพ้และตู้หยานผู้น่าสงสารก็พ่ายแพ้อีกครั้ง อาจารย์ครับอย่าลืมสัญญานะครับเจียงตู้เข้ามาเพื่อเตือน ไม่ต้องกังวลตราบใดที่คุณได้ที่หนึ่งทำไมฉันจะไม่ฝึกซ้อมกับคุณล่ะผู้ฝึกสอนเฉินยิ้มเขาสงสัยว่าเจียงตู้บ้าไปแล้วหรืออย่างไรเขาต้องการต่อสู้กับตัวเอง กำลังมองหาการทุบตีนักเรียนหลังจากการแข่งขันอันดุเดือดเป็นเวลา1วันครึ่งหลังจากการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม56ครั้งในที่สุดเราก็มาถึงรอบก่อนรองชนะเลิศที่น่าตื่นเต้นความตื่นเต้นของการแข่งขันฝึกทหารครั้งนี้เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงมาเมื่อ2ตัวออกมาในรุ่น14และนักเรียนที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักเจียงตู้ก็ล้มตัวเต็ง2คนไปทีละคน ต่อไปให้นักเรียน8คนขึ้นเวทีเพื่อจับสลากและตัดสินคู่ต่อสู้พนักงานต้อนรับพูดด้วยน้ำเสียงสูงพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอมีเสียงเชียร์อันอบอุ่นจากผู้ชมในเวลานี้ฉากนี้ไม่ได้มีเพียงนักศึกษาปีแรกเท่านั้นแต่ยังรวมถึงนักศึกษาปีที่2และปีที่3ด้วยพวกเขาจะเริ่มเรียนพรุ่งนี้และบางคนก็มาถึงเร็วแล้ว จูจูฉันได้ยินมาว่ารุ่นน้องปีนี้โดดเด่นเป็นพิเศษมีสาวสวยมากมายและไม่ได้โกหกฉันในโพสต์นักศึกษาชั้นปีที่2คนหนึ่งกล่าวไม่เพียงเท่านั้นฉันยังได้ยินมาว่าน้องสาวตู้หยานถูกเด็กที่ไม่รู้ความสูงของท้องฟ้าและโลกตีด้วยและเด็กคนนั้นก็บ้าไปแล้วที่จะสารภาพกับหนิงเสวียฉันไม่รู้จริงๆท้องฟ้าหนามาก รอก่อนรอบชิงชนะเลิศก็จะมีการแสดงดีๆนักเรียนมัธยมปลายหลายคนเล่าเรื่องซุบซิบทีละเรื่องซ้ำและซ้ำเล่ามีคนมองดูร่างที่มีผมสีแดงเพลิงในระยะไกลตู้หยานพี่ชายของตู้หยานผู้ชายคนนี้เป็นปีศาจศิลปะการต่อสู้ที่บ้าคลั่งเมื่อมองดูเส้นผมที่ลุกเป็นไฟราวกับเปลวไฟผู้ชายคนนี้ดูดซาบแกนไฟวิญญาณไปกี่อันแล้ว ตู้หยานไม่สนใจสายตาของคนอื่นตราบใดที่เขาสามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขาได้แม้ว่าผมของเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเพลิงก็ตามจุดประสงค์ของการมาในวันนี้คือเพื่อดูว่าใครรังแกน้องสาวของเขาจริงๆให้เขารู้ด้วยว่าบางคนไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างสบายๆสายตาของเขากวาดสายตาไปทั่วทั้ง8คนและในไม่ช้าก็ล้มลงบนร่างของเจียงตู้ด้วยท่าทีก้าวร้าวอย่างยิ่งเมื่อรู้สึกถึงการจ้องมองนี้เจียงตู้ก็อดไม่ได้ที่จะหันไปมองเขาเจียงตู้ยื่นนิ้วโป้งของเขาออกมาจนเต็มตา ทุกคนตกตะลึงสิ่งที่เจียงตู้กำลังทำอยู่กำลังโพสท่าถ่ายรูปพวกเขาติดตามการจ้องมองของเจียงตู้และเห็นร่างของตู้หยานทันทีไม่มีทางผมสีแดงเพลิงนั้นเด่นชัดเกินไปส่วนหนึ่งของนักเรียนมัธยมปลายและนักเรียนมัธยมปลายก็หัวเราะเยาะเด็กคนนี้ไม่คาดคิดว่าจะได้อยู่บนท้องถนนเมื่อรู้ว่าตู้หยานกำลังมาสร้างปัญหาให้กับเขาเขาจึงเป็นผู้นำในการทำให้ตู้หยานมีจุดเด่น แต่ในเวลานี้นิ้วหัวแม่มือของเจียงตู้กดลงทันทียกนิ้วโป้งยั่วยุจู่ๆใบหน้าของตู้หยานก็เริ่มมีน้ำมีนวลดีมากนักเรียนมัธยมปลายไม่ได้รู้สึกอะไรมากนักในสายตาของพวกเขาเจียงตู้ก็เป็นปรมาจารย์ที่กล้าหาญมาโดยตลอดแต่ในสายตาของโรงเรียนมัธยมปีที่2และ3การกระทำของเจียงตู้ทำให้พวกเขาสูดลมหายใจโดยตรง ผู้ชายคนนี้บ้าหรือเปล่าแม้แต่ตู้หยานยังกล้ายั่วยุเขาไม่รู้จักตู้หยานเหรอดูเหมือนเขาจะไม่รู้จักตู้หยานจริงๆแต่ไม่ว่าเขาจะรู้จักหรือไม่ก็ตามฉันแน่ใจแล้วว่าผู้ชายคนนี้ซวยแล้วอย่างแน่นอนตู้หยานโกรธมันร้อนแรงมากเด็กคนนี้กล้าพอแล้วฉันตั้งหน้าตั้งตารอสีหน้าร้องไห้ของเขาเมื่อถูกสั่งสอน เจียงตู้อดไม่ได้ที่จะพึงพอใจในขณะที่เขาเฝ้าดูใบหน้าของอีกฝ่ายเปลี่ยนไปได้สำเร็จถูกต้องแล้วความโกรธเท่านั้นที่สามารถเสริมกำลังได้อย่างเต็มที่จากนั้นเจียงตู้ก็หันกลับมาและแอคท่าต่อตู้หยานเห็นร่างของพี่ชายของเธอจึงวิ่งไปอย่างรวดเร็ว พี่ชายทำไมคุณถึงมาที่นี่ตู้หยานกำลังตีกลองอยู่ในใจของเธอเธอรู้สึกว่าพี่ชายของเธอไม่ดีเมื่อรวมกับการกระทำของเจียงตู้ในตอนนี้พี่ชายของเธอคงอยากฆ่าเจียงตู้โดยตรงใช่ไหมคุณถูกรังแกฉันไม่มาได้ไหมตู้หยานพูดด้วยใบหน้าที่นุ่มนวลขึ้นเมื่อมองดูน้องสาวของเขา ใครบอกว่าฉันถูกรังแกไม่นะอย่าไปฟังเรื่องไร้สาระของคนอื่นตู้หยานพูดด้วยความโกรธ เพราะเหตุนี้คุณจึงไม่ถูกรังแกตู้หยานรีตาลงแม้แต่ความได้เปรียบของพี่สาวก็ยังกล้าเอาเปรียบเขาเมื่อเขาตู้หยานตายเหรอ โอ้สิ่งต่างๆไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเจียงตู้ไม่ใช่คนอย่างที่คุณคิดไม่ต้องกังวลกับเรื่องนี้ฉันจะแก้ไขมันเอง ตู้หยานกล่าวอย่างไม่พอใจอย่ากังวลเรื่องนี้พี่จะแก้ไขมัน ตู้หยานพูดเสียงดังอย่ากังวลไปเจียงตู้ไม่ได้เอาเปรียบฉันจริงๆมันเป็นแค่เรื่องบังเอิญระหว่างสองเราคุณเข้ามาแทรกแซงอะไรฉันโตแล้วตู้หยานพูดอย่างจริงจัง ฉันมีวิจารณญาณของตัวเองพี่ชายตู้หยานจ้องมองที่หนังศีรษะของเธอชา และหัวใจของเธอก็อ่อนแออย่างอธิบายไม่ได้และเธอก็กำลังจะพูด แต่ตู้หยานก้าวไปข้างหน้าคุณกังวลมากนะเด็กคนนั้นคุณชอบเขาเหรอ ตู้หยานถามทันทีโดยหรี่ตาลงตู้หยานอ้าปากของเธอแทบจะไม่สามารถหุบมันลงได้ในครั้งเดียว จากนั้นแก้มของเธอก็แดงระเรื่อ พี่คุณพูดไร้สาระอีกแล้วฉันต้องบอกพ่อแม่ของฉันให้ฉีกปากและทุบตูดของคุณซะตู้หยานคำรามดวงตาของตู้หยานผ่อนคลายไปสักพักโอเคโอเคน้องสาวของเขาเองยังรู้เรื่องนี้ดีและเมื่อเห็นว่าท่าทางนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเด็กคนนั้นเขาก็โล่งใจมากอย่ากังวลเรื่องนี้ฉันจะไม่ทำอะไรเขาแต่บทเรียนง่ายๆยังจำเป็นเมื่อกี้คุณเห็นเขายั่วยุฉันถ้าฉันไม่ลงมือฉันคงเสียหน้าตู้หยานแสดงรอยยิ้มพูดว่า ไม่ฉันต้องจัดการความเกลียดชังของฉันเป็นการส่วนตัวตู้หยานยังคงไม่เห็นด้วยตู้หยานไม่ได้รับผลกระทบเลยเขาเพิ่งหยุดคุยกับตู้หยานพูดติดตลกฉันคอยดูแลคุณมาตลอด เมื่อไหร่ที่คุณจะควบคุมฉันได้ตู้หยานถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้เมื่อเขาเห็นรูปร่างหน้าตาของพี่ชายของเธอ จ้องมองไปที่เจียงตู้ด้วยความสงสารพี่ชายของเธอจ้องมองเธอบางทีเธออาจจะกลายเป็นหมูดูดนมก็ได้แต่เด็กคนนั้นทำตัวน่าเกลียดมากเป็นการดีที่จะสอนบทเรียนให้เขาฮึเมื่อนึกถึงสิ่งนี้ตู้หยานก็อารมณ์ดีขึ้นเช่นกันในเมื่อพี่ชายบอกว่าเป็นเพียงวิธีแก้ปัญหายั่วยุก็ไม่ควรจริงจังเกินไป แต่เด็กคนนี้มันนอกกฎหมายเกินไปมีใครกล้ายั่วยุคุณยังยั่วยุปีศาจตัวใหญ่ชื่อดังในโรงเรียนมัธยมได้ด้วยเหรอ บทที่ 27 กลุ่มเพื่อต่อสู้กับเจียงตู้เมื่อถึงเวลานี้เจียงตู้ก็มีหมายเลขของเขาเองแล้ว 3A เจียงตู้มองไปรอบๆดวงตาของเขาจับจ้องไปที่เฉินซีปากพิษตัวน้อยต้องอ่อนโยนกับพี่สาวนะเฉินซีแสดงอรอยยิ้มที่สดใสเจียงตู้ตบหน้าอกของเขาแล้วพูดว่าไม่ต้องกังวลฉันสัญญาว่าจะให้คำชมระดับ5ดาวแก่คุณ รอยยิ้มของเฉินซีก็สดใสขึ้นทันทีหนิงเสวี่ยจากไปอย่างว่างเปล่าและความหนาวเย็นมาเยือนเจียงตู้คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างจริงจังออกไปพร้อมกับเครื่องปรับอากาศแบบมนุษย์กันเถอะท่ามกลางเสียงเชียร์ฉินห่าวและหนิงเสวี่ยเดินเข้าสู่สนามรบฉินห่าวเป็นนักรบเขาเดินตามแนวทางที่ดุร้ายและดูเหมือนจะฝึกฝนมวยโบราณความรุนแรงของการระเบิดนั้นน่ากลัวเป็นพิเศษ ในเวลานี้ตอนที่ฉันกำลังต่อสู้กับหนิงเสวี่ยหลายคนกังวลเกี่ยวกับหนิงเสวี่ยท้ายที่สุดแล้วร่างกายที่เปราะบางของหนิงเสวี่ยเมื่อประกอบกับตัวตนของเวทเมื่อฉินห่าวเข้ามาใกล้ฉินห่าวว่าอาจไม่สามารถชกเขาตามประสงค์ได้เริ่มเกมเมื่อเสียงของผู้ตัดสินดังขึ้นหนิงเสวี่ยก็ถอยกลับไปอย่างรวดเร็วและในเวลาเดียวกันก็มีกระแสลมเย็นเฉียบพัดไปทางฉินห่าวด้วยนิ้วเดียว ดวงตาของฉินห่าวควบแน่นและเท้าของเขาก็ขยับอย่างรวดเร็วและร่างกายของเขาก็รอดพ้นการโจมตีของหนิงเสวี่ยจากมุมที่แปลกหนิงเสวี่ยกระซิบปืนน้ำแข็งด้านหลังของเธอปืนน้ำแข็งแข็งตัวและพวกมันก็ยิงฉินห่าวอย่างรวดเร็วฉินห่าวหลบทีละคนแต่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ดังนั้นเขาจึงทุบปืนน้ำแข็งโดยตรงด้วยหมัด อย่างไรก็ตามผลึกน้ำแข็งเริ่มปรากฏบนร่างกายของเขาแล้วอุณหภูมิบนสนามต่อสู้ลดลงอย่างรวดเร็วและสนามต่อสู้ทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยหมอกในพริบตาลมน้ำแข็งเสียงต่ำของหนิงเสวี่ยดังขึ้นลมแรงพัดมาและอุณหภูมิก็ลดลงอีกดูเหมือนว่าทั้งเวทีจะก่อตัวเป็นสนาม ฉินห่าวส่งเสียงคำรามต่ำหมัดเสือมีเสียงเหมือนเสือคำรามจากนั้นเลือดก็ระเบิดและฉินห่าวก็กระแทกหัวเสือตัวใหญ่ออกมาโดยตรงหัวเสือทำลายน้ำค้างแข็งข้างหน้าจำนวนนับไม่ถ้วนและรีบเข้าหาหนิงเสวี่ยอีกครั้งในเวลานี้ฉินห่าวอยู่ห่างจากหนิงเสวี่ยไม่ถึง5 เมตร ลมหนิงเสวี่ยเป็นเหมือนเอวน้ำแข็งและหิมะในสายลมน้ำแข็งและด้วยการดื่มเพียงเล็กน้อยลมน้ำแข็งก็ก่อตัวเป็นพายุทอร์นาโดที่ล้อมรอบฉินห่าวโดยตรงหมัดมังกร เลือดที่อยู่รอบๆฉินห่าวกลายเป็นเงามังกรพันร่างของเขาจากนั้นเงามังกรก็ระเบิดและพายุทอร์นาโดก็ถูกเลือดระเบิดโดยตรงในเวลานี้ฉินห่าวถูกปกคลุมไปด้วยน้ำค้างแข็งแล้วและผมและคิ้วของเขาถูกปกคลุมไปด้วยผลึกน้ำแข็งน้ำแข็งแตก แทบจะไม่มีการหยุดชั่วคราวในชุดทักษะและทักษะทั้งหมดก็ถูกปล่อยออกมาโดยหนิงเสวี่ยแม้ว่าเธอจะมีเพียงแค่ทักษะเหล่านี้แต่ความเชื่อมโยงระหว่างทักษะเหล่านั้นก็มีทักษะที่ยอดเยี่ยมเป็นพิเศษ อาจกล่าวได้ว่าในหมู่นักศึกษาใหม่มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถฝ่าฟันทักษะชุดนี้ไปได้ขณะที่ผลึกน้ำแข็งระเบิดฉินห่าวส่งเสียงคำรามต่ำและมีคราบเลือดหนาแน่นปรากฏบนร่างกายของเขาแต่ร่างของฉินห่าวฝ่าการระเบิดของหมอกน้ำแข็งออกไปได้โดยทะลุระยะ5 เมตรในทันที โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยฉินห่าวขว้างหมัดไปที่หนิงเสวี่ยด้วยความตั้งใจสุดท้ายของเขามีเครื่องหมายอัศเจรีในที่เกิดเหตุและบางคนดูเหมือนจะไม่เต็มใจที่จะเห็นฉากต่อไปและหลับตาลงโดยตรงท้ายที่สุดแล้วฉากที่เทพธิดาถูกทุบตีขึ้นไปในอากาศนั้นยากที่จะยอมรับ ในเวลานี้มีเสียงอัศเจรีอีกอันดังขึ้นฉากทั้งหมดเงียบสงบในสนามรบหมัดของฉินห่าวอยู่ห่างจากร่างของหนิงเสวี่ยไม่ถึง10 เซนติเมตรแต่ฝ่ามือของหนิงเสวี่ยก็ตบหน้าอกองค์ฉินห่าวเบาๆดูเหมือนว่าภาพจะนิ่งจากนั้นร่างของฉินห่าวก็บินกลับหัวเลือดเต็มปากพุ่งออกมาและควบแน่นเป็นหมอกน้ำแข็งสีแดงเลือดในสายลมน้ำแข็ง เจียงตู้แต่หน้าอกของเขาหนิงเสวี่ยก็ตบหน้าอกของเขาด้วยฝ่ามือแม้จะมีความแข็งแกร่งทางร่างกายแต่เขาแทบจะไม่สามารถยกมันขึ้นได้ไม่ต้องพูดถึงฉินห่าวใครจะจินตนาการได้ว่านักเวทจะโจมตีระยะประชิด ดังนั้นฉินห่าวจึงสูญเสียประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขาโดยตรงหลังจากฝ่ามือนี้ หนิงเสวี่ยชนะกรรมการประกาศผลแข่งขันและมีเสียงเชียร์จากผู้ชมอย่างกระตือรือร้นท้ายที่สุดแล้วฝ่ามือนั้นน่าทึ่งมากเวทต่อสู้ระยะประชิดสู้วัวกระทิงนักเรียนคนหนึ่งพูดอย่างตื่นเต้นเทพธิดาเป็นเทพธิดาจริงๆฉันอยากให้มือเล็กๆที่ขาวและอ่อนโยนของหนิงเสวี่ยมาตบหน้าอกของฉันเบาๆเทพธิดาผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศและใกล้กลายเป็นแชมป์บางคนถึงกับถ่ายรูปเมื่อกี้นี้และอัปโหลดไปที่แถบโพสต์ซึ่งมันบ้าไปพักหนึ่งแล้วเป็นนักเรียนม.ปลายเหรอคุณภาพดีขนาดนั้นเลยเหรอฉันจองไว้ ชั้นบนฉันคิดว่าอยู่ไม่ไกลจากความตายคุณจะเอาเทพธิดาของฉันเข้าไปได้ไหมฉันจำได้ว่าเทพธิดาดูเหมือนจะแปดเปื้อนเป็นใครเจียงตู้ในปี1ห้อง14น้อองค์ใหม่กล้าไล่ตามหนิงเสวี่ยอย่างโจ่งแจ้งโดยไม่ได้ดูว่าเขามีภาพกี่ตัวหลังจากที่เจียงตู้ตอบรอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของเขาพร้อมที่จะยอมรับคำตำหนิของทุกคน แน่นอนว่ามีคนอยู่ชั้นล่างเริ่มที่จะระเบิดบัดซบไร้ยางอายสารภาพทุกวันและเป็นวรรณกรรม เจียงตู้จากห้อง14ชั้นปีที่1เหลือเวลาอีกวันหนึ่งก่อนที่จะถูกโจมตีและน้องชายของฉันก็มีเวลาหนึ่งวันที่จะมาถึงสนามรบอย่าคิดอย่างนั้นคนตัวเล็กจะตามทันหนิงเสวี่ยได้อย่างไรแต่เขาเป็นแค่คนตัวเล็กที่น่าตื่นเต้น เจียงตู้ดูความคิดเห็นด้านล่างและมุมปากของเขาก็เกือบจะไปถึงด้านหลังศีรษะของเขาเพื่อเพิ่มความรู้สึกถึงวิกฤตเจียงตู้ได้โพสต์ภาพของหนิงเสวี่ยด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มบนแถบโพสต์เกิดความเงียบเป็นเวลานานและระเบิดออกมาอย่างสมบูรณ์ให้ตายเถอะพรุ่งนี้เราจะตั้งทีมเพื่อเอาชนะเจียงตู้ฉันพูดแล้ว บวกฉันด้วยฉันก็จะไปเหมือนกันถ้าไม่ทุบตีเขาให้เขาคุกเข่าลงขอความเมตตาฉันจะไม่ใช้นามสกุลจางเจียงตู้รู้สึกว่าดวงตาของเขามืดลงครู่หนึ่งและเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นเขาก็เห็นดวงตาสีดำและสีขาวของหนิงเสวี่ยจ้องมองที่หน้าจอของเขาเจียงตู้กดปิดโทรศัพท์อย่างใจเย็นและยิ้มให้หนิงเสวี่ยและพูดว่าไม่ต้องกังวลฉันไม่ได้คุยกับเด็กผู้หญิงคนอื่นเลย ใบหน้าของหนิงเสวี่ยเปลี่ยนเป็นเย็นชาเธอไม่ได้พูดเมื่อนั่งข้างๆแต่แล้วมุมปากของเธอก็ยกขึ้นเล็กน้อยท้ายที่สุดเธออารมณ์ดีมากหลังจากเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแต่เมื่อฉันลองคิดดูตอนนี้หน้าจอโทรศัพท์ของเจียงตู้ดูเหมือนจะอยู่ในโพสต์แม้ว่าเธอจะไม่ได้เห็นว่ามันคืออะไรก็ตาม ด้วยความอยากรู้อยากเห็นหนิงเสวี่ยจึงหยิบโทรศัพท์ของเธอออกมาแล้วแตะมันหลังจากนั้นไม่นานความหนาวเย็นบนร่างกายของเขาก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะการมองดูคำพูดเหล่านั้นฉันได้ยินมาว่าหนิงเสวี่ยเริ่มชอบเจียงตู้ถ้าคุณไม่สั่งสอนเขาจะไม่มีโอกาสอีกแล้วหนิงเสวี่ยจะปกป้องเขาในอนาคตหนิงเสวี่ยจ้องไปที่เจียงตู้อย่างดุเดือดผู้ชายคนนี้กินอะไรลงไปและทำไมมันถึงถูกเสมอไปในเวลานี้หนิงเสวี่ยต้องการฆ่าเจียงตู้โดยตรง บทที่ 28 ความอ่อนไหวแน่นอนว่าเจียงตู้สังเกตเห็นดวงตาที่เย็นชาอย่างยิ่งของหนิงเสวี่ยแต่เจียงตู้ใส่ใจหรือไม่แน่นอนไม่สนใจถึงแม้จะไม่กลัวแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรออกไปเจียงตู้ดูเกมด้านล่างอย่างตื่นเต้นหลัวจุนเผชิญหน้ากับเฉินจือเตาเฉินจือเตายังมีอาวุธกริชซึ่งเห็นได้ชัดว่าเดินในเส้นทางนักฆ่า แต่เมื่อเผชิญหน้ากับหลัวจุนมีความรู้สึกว่าสุนัขกัดสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีขนแหลมคล้ายแม่นอและไม่สามารถทำอะไรได้หลัวจุนไม่ได้ใช้ทักษะการต่อสู้ตั้งแต่ต้นจนจบแค่หอกแต่หอกนี้อยู่ในมือของหลัวจุนราวกับว่ามันมีจิตวิญญาณจ้วงแทงกวาดสับแม้กระบวนท่าพื้นๆแต่กระบวนท่านั้นเข้มงวดจนเฉินจือเตาไม่สามารถเข้าใกล้หลัวจุนในระยะ1 เมตรได้เลย มันกดดันให้เฉินจือเตาไม่สามารถโจมตีโดยสมบูรณ์และดวงตาของเจียงตู้ก็เปล่งประกายทักษะหอกประเภทนี้แข็งแกร่งมากแม้แต่เจียงตู้ยังรู้สึกว่าทักษะการต่อสู้ของเขาไม่สามารถเทียบได้ทักษะหอกของหลัวจุนนั้นเหนือกว่าความเชี่ยวชาญอย่างแน่นอนเจียงตู้มองตั้งแต่ต้นจนจบโดยไม่กระพริบตาและหลับตาอย่างเงียบๆชื่อเจียงตู้ความแข็งแกร่งระดับ5ของอาณาจักรชี่และเลือดเศษ1/10ทักษะร่างกายแห่งเหล็กเชี่ยวชาญเศษ8/10ความชำนาญในวิชาแส้ระดับต่ำเศษ8/10การต่อสู้เชี่ยวชาญเศษ6/10จูลีระดับต่ำเศษ6/10ต้านทานความเย็นเซียวเฉิงเศษ5/10ความอดทนเล็กเศษ8/10คะแนนทักษะ4ประสบการณ์ทักษะร่างกายแห่งเหล็กหยุดชั่วคราวเนื่องจากคู่ต่อสู้ที่เขาพบไม่มีทางสร้างความเสียหายให้กับร่างกายของเขาได้ ความคืบหน้าในการต่อสู้ก็ช้าลงเช่นกันและการต่อสู้หลายครั้งได้รับประสบการณ์เพียง2แต้มเท่านั้นฉันหวังว่าเฉินซีหนิงเสวียและหลัวจุนจะนำความประหลาดใจมาสู่ตัวเองได้เจียงตู้เหลือบมองที่เฉินซีและเฉินซีก็มองย้อนกลับไปแล้วยิ้มกว้างให้เจียงตู้ ทันใดนั้นเจียงตู้ก็กลายเป็นสับสนเล็กน้อยด้วยทัศนคติที่ดีฉันต้องทุบตีเธออย่างแรงหรือฉันแค่ต่อยเธอเจียงตู้และเฉินซีเล่นและยืนตรงข้ามกันเสียงชโยดังขึ้นและเสียงเชียร์ชื่อปากพิษดังขึ้นทีละคนเจียงตู้รู้สึกเขินอายเล็กน้อยชื่อนี้น่าอายมากเขาจะขมขื่นเหมือนเด็กไร้เดียงสาได้อย่างไร นักเรียนเจียงตู้คุณต้องทำเบาๆเฉินซีพูดด้วยน้ำเสียงแอ๊บแบ๊วอย่ากังวลเราไม่คุ้นเคยฉันจะไม่ตีคุณเจียงตู้เหมือนคุณจะมั่นใจ ทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้นเจียงตู้ก็รู้สึกว่าดวงตาทั้งสองข้างจับจ้องมาที่เขาตู้หยานและตู้หยานคือคุณไม่อยากเอาเปรียบฉันเหรอเฉินซีกล่าวอย่างมีเสน่ห์เจียงตู้ชะงักไปครู่หนึ่งเอาเปรียบเหรอคุณอยากให้ฉันเอาเปรียบเหรอเจียงตู้ลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพยายามถาม พักพิธีกรกำลังดื่มน้ำอยู่ด้านหลังและเขาก็พ่นน้ำเต็มปากเมื่อได้ยินประโยคนี้อะแฮมอย่าพูดนอกเรื่องในเกมพิธีกรไอสองครั้งฮ่าฮ่าฮ่ามีเสียงหัวเราะดังมาจากผู้ชมคุณต้องการให้ฉันเอาเปรียบไหมเด็กคนนี้ไม่เข้าใจจริงๆหรือแกล้งทำเป็นไม่รู้ มุมปากของเฉินซีกระตุกและหญิงชราก็ให้เอาเปรียบน้องสาวของคุณดาบแห่งรุ่งอรุณจู่ๆเฉินซีก็ตะโกนออกมาดาบขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยแสงสีขาวทั้งหมดปรากฏบนหัวของเธอและดาบขนาดใหญ่ก็พุ่งเข้าหาเจียงตู้โดยตรงและฟันมันด้วยความเร็วเจียงตู้ก็ไม่คลุมเครือเช่นกันเขาก็ดอกเพื่อสกัดกระบี่แสง จบแล้วปากพิษเล็กๆโดนสาวงามล่อลวงแบบนี้นี่ไม่ใช่หมัดนี่มัน lightsaber ใช้แขนรับได้ยังไงนักเรียนคนหนึ่งพูดอย่างผิดหวังหญิงยโสอดดีคุณสมควรพ่ายแพ้คนโง่ในขณะที่ทุกคนกำลังคุยกัน lightsaber ก็ฟันแขนที่กอดอกของเจียงตู้ติ้งราวกับเสียงการปะทะของทองคำและเหล็ก เลือดหยดหนึ่งไหลลงมาเจียงตู้บังคับก้าวออกไปเลือดของเขาระเบิดและดาบแห่งรุ่งอรุณก็ถูกทำลายอย่างรุนแรงตอนนี้นักเรียนที่บอกว่าเจียงตู้โง่เขลาก็ประหลาดใจเจียงตู้ใช้ร่างกายของเขาเพื่อต้านทานดาบแห่งรุ่งอรุณจริงหรือคนผิดปกติปิดกั้นได้จริงๆเสียงของระบบดังขึ้นในใจของเจียงตู้ซึ่งทำให้เขารู้สึกมีความสุขโดยไม่คาดคิดเฉินซีทำให้เขาประหลาดใจและสามารถทำร้ายร่างกายของเขาได้แต่ความไวหนึ่งนี้ คืออะไรดวงตาของเฉินซีเบิกกว้างและจ้องมองไปที่แขนของเจียงตู้มีคราบเลือดสองรอยบนแขนของเจียงตู้แต่เป็นเพียงคราบเลือด การโจมตีอันทรงพลังของเธอทำให้เกิดคราบเลือดบนคู่ต่อสู้เพียงสองรอยเท่านั้นนี่มันเนื้ออะไรคะสัตว์ประหลาดเฉินซีบ่นในใจอย่างเมามันแต่เธอก็ไม่พอใจเธอเปลี่ยนทักษะที่เธอต้องการจะปลดปล่อยอล้อเล่นหน้าดาบแห่งรุ่งอรุณสามารถนำรอยแผลเป็นมาให้เขาได้การเคลื่อนไหวต่อไปของเธอคือรุ่งอรุณมันจะจักจี้เจียงตู้หรือเปล่า ดังนั้นเฉินซีจึงกระตุ้นพลังจิตของเธออย่างสุดกำลังเพื่อปลดปล่อยพลังแสงในร่างกายของเธอให้เต็มที่และดาบแห่งรุ่งอรุณขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นโดยตรงในสนามรบดาบยักษ์ย้ายมีความยาวมากกว่า 5 เมตรและมีความกว้าง 80 เซนติเมตรปากพิษตัวน้อยถ้าคุณไม่หลบดาบน้องสาวของคุณจะยอมตามใจแล้วคุณหลักกล้าไหมเฉินซีพูดเสียงดังดาบยักษ์ย้ายยังคงเติบโต เจียงตู้อดไม่ได้ที่จะขอมันในใจเขากำลังจะทำเรื่องแบบนี้และบังเอิญว่าเฉินซีรู้สึกตื่นเต้นก็มาดิครับร่างกายของดาบสูงถึง10 เมตรและความกว้างของมันใหญ่ถึง1 เมตรเหงื่อหยดหนึ่งทิ้งไว้บนหน้าผากของเฉินซีการโจมตีที่รุนแรงนี้ทำให้เธอหมดแรงอย่างเห็นได้ชัดหลังจากดาบเล่มนี้ตราบใดที่เจียงตู้สามารถยืนหยัดได้แม้ว่าเธอจะไม่ยอมรับความพ่ายแพ้เธอก็จะไม่สามารถต่อสู้ได้อีก เธอฉลาดมากและเธอก็ตื่นเต้นเล็กน้อยกับคำพูดของเธอแต่ไม่ได้คาดหวังว่าเจียงตู้จะเห็นด้วยจริงๆนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีดาบเต็มกำลังนี้เจียงตู้พูดต่อและเธอก็มั่นใจว่าเธอแพ้แล้วการจ้องมองของเจียงตู้เริ่มจริงจังดาบยังไม่ลงมาแต่เขารู้สึกว่าร่างกายของเขากำลังจะฉีกออก รับดาบเฉินซีลืมตาด้วยความโกรธและตะโกนเสียงดังกระบี่แสงขนาดใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้าทันทีและฟันไปทางเจียงตู้นักเรียนกลั้นหายใจภาพในสนามรบตื่นตาตื่นใจเกินไปราวกับว่าพวกเขาอยู่ในโลกแฟนตาซีเจียงตู้สามารถรับดาบนี้ได้หรือไม่นี่คือความสงสัยในใจของทุกคน ดวงตาของพวกเขามองตามดาบยักษ์ย้ายลงมาในเวลานี้เจียงตู้ก็เคลื่อนไหวเจียงตู้เงยหน้าขึ้นและมองไปที่ดาบยักษ์ย้ายที่ตกลงมาจากท้องฟ้าและทันใดนั้นก็ก้าวขึ้นไปข้างหน้าบูมทั่วทั้งสนามต่อสู้สั่นสะท้านเลือดของเจียงตู้ระเบิดเต็มแรงราวกับว่าเปลวไฟสีแดงเลือดกำลังไม่อยู่บนร่างกายของเขา คำรามด้วยเสียงคำรามร่างกายของเจียงตู้ก็กระโจนอย่างบ้าคลั่งและเขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะต่อยด้วยหมัดปืนใหญ่เหมือนกับลูกกระสุนปืนใหญ่ที่ยิงออกไปและพุ่งเข้าใส่ไลท์เซเบอร์ขนาดใหญ่บูมแสงสีขาวพราวสว่างขึ้นทันทีที่ทั้งสองสัมผัสกันในสนามรบ เสียงคำรามขนาดใหญ่ดังอย่างต่อเนื่องและลำแสงก็ระเบิดทีละคนและมีเพียงร่างเดียวเท่านั้นที่สามารถมองเห็นได้ในแสงที่แวววาวะทุกคนกลั้นหายใจนี่น่าจะเป็นผลกระทบที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่เริ่มเกมใครชนะขณะที่ทุกคนเฝ้าดูอย่างกังวลแสงก็ค่อยๆหายไปเผยให้เห็นร่างภายใน นักเรียนบางคนหายใจเข้าอย่างแรงใช่ร่างกายของเจียงตู้ยังคงยืนตรงบนหมัดของเขาหยดเลือดยังคงตกลงมาและแม้กระทั่งเห็นกระดูกเสื้อคลุมของเขาถูกทำลายโดยตรงด้วยพลังอันทรงพลังและเจียงตู้ก็ยืนอย่างเงียบๆเผยให้เห็นร่างกายส่วนบนที่แข็งแกร่งของเขาคุณแพ้แล้ว บทที่ 29 คุณเจอคนที่จะทุบตีฉันหรือเปล่าเฉินซีพ่ายแพ้และไม่น่าเชื่อว่าเจียงตู้สามารถต้านทานการโจมตีดังกล่าวได้มันแข็งแกร่งจริงๆปากพิษตัวน้อยแข็งแกร่งจริงๆฉันยอมแพ้เฉินซีกล่าวด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอโอเค เจียงตู้ยิ้มมากยิ่งขึ้นแน่ละเสียงในใจของเขาดังไม่หยุดทำให้เจียงตู้รู้สึกมีความสุขอย่างเต็มที่จากการเก็บเกี่ยวผลผลิตของเจ้าของบ้านเก่า ว่ารูปร่างของปากพิษตัวน้อยเยี่ยมมาก ในกลุ่มผู้ชมเด็กผู้หญิงกลุ่มหนึ่งจ้องมองที่ร่างกายส่วนบนของเจียงตู้อย่างตื่นเต้นเป็นเรื่องจริงที่เจียงตู้มีรูปร่างที่ดีตั้งแต่เขายังเป็นเด็กเขาวิ่งไปทั่วภูเขา ดังนั้นเขาจึงมีกล้ามเนื้ออยู่บ้าง แต่ตั้งแต่เขาเริ่มได้รับร่างกายแห่งเหล็กร่างของเจียงตู้ก็เริ่มพัฒนาไปสู่สัดส่วนที่สมบูรณ์แบบกล้ามเนื้อมีพื้นผิวที่แตกต่างกันและกระจัดกระจายไปตามร่างกายส่วนบนไม่สามารถมองเห็นได้เลยเมื่อสวมเสื้อผ้าแต่จะรู้สึกได้เพียงเรียวยาวเป็นพิเศษเท่านั้น แต่ตอนนี้เสื้อผ้าแตกสลายด้วยแสงและร่างกายส่วนบนของเจียงตู้ก็ถูกเห็นอย่างสมบูรณ์โดยคน6 หรือ 700 คนในที่เกิดเหตุว้าวฉันอยากสัมผัสจริงๆร่างนี้สมบูรณ์แบบเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ใช่คนตัวใหญ่แต่มีกล้ามเนื้อมากมายเพียงแค่มองดูฉันก็สัมผัสได้ถึงพลังระเบิด เด็กหญิงตัวเล็กๆมองไปที่ร่างกายส่วนบนของเจียงตู้เหมือนผีสางเทวดารู้สึกปลอดภัยเกินไปและทนไม่ได้ในความเป็นจริงผู้ชายที่แต่งงานแล้วหลายคนรู้ดีว่าแท้จริงแล้วผู้หญิงหลายคนมีความดุร้ายมากกว่าผู้ชายแต่พวกเธอไม่ค่อยแสดงออกหลังจากที่เจียงตู้ตระหนักว่าเสื้อผ้าส่วนบนของเขาแตกกระจายเขาก็ปิดหน้าอกของเขาไว้2 จุดโดยไม่รู้ตัว บัดซบแม้ว่าเขามักจะไม่สวมเสื้อในหมู่บ้านแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยากอวดภายใต้การจ้องของคน6 หรือ 700 คนนี้เจียงตู้รู้สึกมีไข้บนใบหน้าเก่าของเขาโยโย่ปากพิษตัวน้อยๆเขินๆน่ารักมากจบแล้วจบแล้วฉันรู้สึกเหมือนถูกปากพิษตัวน้อยตกฉันอยากจะไล่ตามเขา จูงาช้างเมื่อราชาปากพิษเขินอายฉันก็ถ่ายรูปไว้แล้วความคมชัดสูงเมื่อเห็นเจียงตู้ขี้อายและรุนแรงยิ่งขึ้นสาวๆก็ตื่นเต้นราวกับหมาป่าตัวร้ายตัวใหญ่หนุ่มๆมองไปที่กล้ามเนื้อของเจียงตู้อย่างอิจฉาเล็กน้อยเฮ้ทำไมฉันจะพัฒนากล้ามเนื้อแบบนี้ไม่ได้ล่ะสิ่งนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์โดยสมบูรณ์ ในความเป็นจริงนักเรียนที่เข้าเรียนในโรงเรียนศิลปะการต่อสู้โดยพื้นฐานแล้วมีกล้ามเนื้อหน้าท้องเล็กน้อยแต่พวกเขาไม่สมบูรณ์แบบเท่าเจียงตู้ตัวอย่างเช่นคนที่ฝึกชกมวยมักมีกล้ามเนื้อแขนมากกว่าเทรนเนอร์ต้นขาหนาตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือเฉิงป้า เจียงตู้รีบเดินออกจากเวทีต่อสู้เพื่อมองหาเสื้อผ้าที่จะสวมใส่แต่ตอนนี้อยู่ในสนามประลองของโรงเรียนและยังเป็นฤดูร้อนซึ่งจะต้องนำเสื้อผ้าสำรองมาด้วยคุณอยากอยู่ที่นี่โดยไม่สวมเสื้อสักช่วงบ่ายแล้วประลองโดยไม่สวมเสื้อไหมเมื่อรู้สึกถึงการจ้องมองที่เร่าร้อนของสาวๆเจียงตู้ก็ขนลุก ผู้หญิงมันแย่มากคนสมัยก่อนไม่ได้หลอกลวงฉันอย่างแน่นอนในไม่ช้าดวงตาของเจียงตู้ก็จ้องมองไปที่บุคคลหนึ่งกูหงยังคงมึนงงเจียงตู้แข็งแกร่งขึ้นมากเขากำลังวางแผนที่จะหาคนมาล้างแค้นแต่ตอนนี้คนเหล่านั้นไม่สามารถเอาชนะเจียงตู้ได้ในเวลานี้กูหงถูกตบไหล่ กูหงมองย้อนกลับไปและเห็นเจียงตู้มองมาที่เขาด้วยรอยยิ้มแปลกๆรอยยิ้มนี้ทำให้เขาตัวสั่นคุณมากับฉันเจียงตู้พูดแล้วรีบจากไปใบหน้าของกูหงเปลี่ยนไปเรียกฉันเหรอไปดีหรือไม่ไม่กล้าไปเหรอใช่ไม่กล้ากูหงเดินไปในทิศทางที่เจียงตู้จากไปพร้อมกับสีหน้าพันกันบนใบหน้าของเขา ในไม่ช้าก็เห็นเจียงตู้กำลังรอเขาอยู่ในสถานที่ที่ลับตาคนหาคนมาทุบตีพี่เจอไหมเจียงตู้ถามหัวใจของกูหงเต้นเร็วครึ่งจังหวะราวกับว่าคิดถึงฉากรุนแรงที่เจียงตู้ทุบตีเขาฉันเจอแล้วแต่คนที่ฉันตามหาไม่สามารถเอาชนะคุณได้แล้วกูหงกล่าวด้วยใบหน้าเศร้า ประสิทธิภาพมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอเจียงตู้ยกมือขึ้นกูหงถอยหลังไป 2-3 ก้าวทันทีโดยกุมหัวของเขาไว้แต่ก็เป็นไปได้ที่จะเลื่อนออกไปสัก 2-3 วันถอดเสื้อผ้าออกเดี๋ยวนี้ ในที่สุดเจียงตู้ก็เปิดเผยจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขากูหงตกใจมากกอดหน้าอกของเขาแล้วมองเจียงตู้ด้วยความหวาดกลัว เจียงตู้2 นาทีต่อมาเจียงตู้ก็เดินออกไปในชุดสูทแขนสั้นที่สะดวกสบายเหลือเพียงกูหงคนเดียวที่ซ่อนอยู่ตรงมุมเหมือนลูกสะใภ้ที่ประสบความรุนแรงภายในครอบครัวดีที่เจอคนรู้จักไม่งั้นฉันไม่รู้จริงๆว่าฉันจะปล้นเสื้อผ้าของใครเจียงบอกกับตัวเอง วันนี้ฉันเลื่อนออกไปอีก2 วันเพื่อให้คนอื่นมาทุบตีตัวเองอารมณ์ของฉันกลับมาสดใสอีกครั้งวันนี้ยังเป็นวันที่ต้องเป็นคนดีอีกด้วย หนิงเสวียเหลือบมองเจียงตู้ที่กำลังนั่งอยู่บนที่นั่งของเธอเหมือนสุนัขแก่ดวงตาของเธอแสดงท่าทีครุ่นคิดเมื่อกี้ผู้ชายคนนี้ปล้นเสื้อของเด็กชายไปซึ่งแย่มากจริงๆแต่แล้วอีกครั้งเจียงตู้พัฒนาร่างกายที่น่าทึ่งเช่นนี้ได้อย่างไรเกมต่อมาเฉิงป้าปะทะเนี่ยหลง ทั้งสองคนเป็นประเภทบ้าดีเดือดและการต่อสู้เกือบจะเป็นการวิวาทเนี่ยหลงได้ปกป้องเสียงคำรามที่น่าตกใจของเฉิงป้าในทางกลับกันเขากลับรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยแต่เฉิงป้าไม่สนใจเรื่องนี้หมัดเหล็กคู่หนึ่งนั้นดูร้ายอย่างยิ่งและหมัดศิลปะการต่อสู้ของเฉิงป้ายังคงเปิดออกต่อไป อาศัยร่างกายที่หยาบและหนาของเขาแม้ว่าเนี่ยหลงจะโจมตีเขาเขาก็จะต่อสู้กลับมันเป็นสไตล์บาดเจ็บแลกอาการบาดเจ็บโดยสมบูรณ์เนี่ยหลงตกใจกับสไตล์ของเฉิงป้าแต่แล้วเขาก็ไร้ความปราณีโดยไม่คำนึงถึงอาการบาดเจ็บของเขาทั้งสองต่อสู้ในการต่อสู้ที่เลวร้ายที่สุดของเกมทั้งหมด นักเรียนจำนวนนับไม่ถ้วนที่ดูต่างตื่นเต้นและเชียร์จนสุดท้ายทั้งสองก็กลายเป็นมนุษย์เลือดในที่สุดเฉิงป้าก็คำรามและหมัดของเขาก็ทำให้เนี่ยหลงล้มลงเฉิงป้าคำราม ในโคลอสเซียมราวกับสงครามและอารมณ์ของผู้ชมก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ใช่ไม่เลวเลย สิ่งที่ฉันเอาชนะได้คือความสามารถในการต้านทานการทุบตีของฉันดีขึ้นมาก เจียงตู้ก็พยักหน้าชื่นชมเช่นกัน เฉิงป้าโหดร้ายต่อผู้อื่นและโหดร้ายกับตัวเองยิ่งกว่านั้นอีกตลอดระยะเวลาการฝึกทหารฉันไปต่อสู้กับเจียงตู้ทุกวันและฉันก็ถูกเจียงตู้ทำร้ายอย่างโหดร้ายทุกครั้งแต่เขาก็ยังสนุกไปกับมันหลังจากที่เขาหายดีในวันรุ่งขึ้นดังนั้นด้วยความพยายามเพียง10วันเฉิงป้าจึงได้เกิดใหม่ ถ้าเฉิงป้าไม่รู้จักเจียงตู้เขาอาจจะผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศได้คงจะยากที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศแต่ตอนนี้ top four ชัยชนะแบบตัวต่อตัวเหนือเนี่ยหลงผู้เล่นตัววางซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะผู้แข็งแกร่งที่สุดในทีมที่3ถือเป็นเกียรติที่เฉิงป้าเองก็ได้รับมาด้วยความอุตสาหะ บทที่30ฉากความรุนแรงในครอบครัวขนาดใหญ่มันเป็น top four มันไม่แย่แต่น่าเสียดายที่ไม่สามารถได้อันดับ3เจียงตู้พึมพำด้วยความเสียใจไม่มีทางเพราะถ้าเฉิงป้าต่อสู้กับหลัวจุนและเจียงตู้ก็จะไม่มีความหวังที่จะชนะอย่างแน่นอนหากคุณเล่นกับหนิงเสวียจะมีบางคนอยู่ในสถานะได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์แต่ตอนนี้มันยากเกินไป ผู้สมัคร Final Four ถูกกำหนดแล้วภายใต้เสียงสูงและตื่นเต้นของผู้ดำเนินรายการทั้ง4คนก็เดินเข้าสู่เวทีการต่อสู้เจียงตู้หลัวจุนหนิงเสวียเฉิงป้าทำไมชื่อ2ตัวนี้ถึงเป็นชื่อละนักเรียนคนหนึ่งมีปฏิกิริยาโต้ตอบทันทีทำไมถึงมีชื่อเป็น2พยางค์ไม่มีใครมีชื่อ3พยางค์นี่คือคนที่ดูถูกชื่อ3ตัวอักษรเหรอ งี่เง่าเพราะชื่อ2พยางค์มันจำง่ายนักเรียนคนหนึ่งกลอกตาแล้วพูดจู่ๆนักศึกษาก็ตระหนักได้ว่าเป็นเช่นนั้นทั้ง4คนอยู่บนสนามแล้วและเริ่มการจับฉลากอีกครั้งหลังการจับรางวัลสามารถพักชั่วคราวได้ครึ่งชั่วโมงหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงการแข่งขันรอบรองชนะเลิศจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ หัวใจของเจียงตู้ก็เริ่มปั่นป่วนเช่นกันในรอบรองชนะเลิศเจียงตู้คนเดิมนึกถึงการแข่งขันหน้าใหม่แต่ตอนนี้เนื่องจากระบบเจียงตู้จึงเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้ในครั้งเดียวและเขายังคงมีกำลังเหลือเฟือระบบทำให้เขาสามารถขึ้นสู่ระดับที่5ของพลังชีและเลือดได้ภายในครึ่งเดือนซึ่งเทียบเท่ากับระดับเล็กๆ1ระดับใน3วัน ความเร็วการอัปเกรดนี้เหมือนติดจรวดหากใครรู้เกี่ยวกับความเร็วการอัปเกรดของเจียงตู้เขาคงจะกลัวจนตายแต่เจียงตู้ยังคงรู้สึกว่าช้าช้าเกินไปชี่และเลือดเกิดใหม่ร่างกายสีทองเปลี่ยนเทพเจ้าสู่สวรรค์5อาณาจักร10ระดับในแต่ละอาณาจักร เมื่อไหร่ฉันจะได้ขึ้นไปบนอวกาศและไม่เพียงแต่จะได้ขึ้นไปบนอวกาศเท่านั้นแต่ที่สำคัญกว่านั้นฉันอยากตามหาพ่อและช่วยเขา ในเวลานี้เจียงตู้รู้สึกถึงความเร่งด่วนอีกครั้งเมื่อการแข่งขันสิ้นสุดลงเจียงตู้จะสามารถแข่งขันกับอาจารย์เฉินได้จากนั้นเขาจะรู้ว่าเขาสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาได้อย่างไม่จำกัดหรือไม่เมื่อสามารถทำเช่นนั้นได้เจียงตู้ก็รู้สึกว่าเขาสามารถอัปเกรดได้อย่างสมบูรณ์ด้วยวิธีอื่น4คนได้รับหมายเลขเจียงตู้ vs หนิงเสวี่ยเฉิงป้า vs หลัวจุน เมื่อเห็นผลลัพธ์นี้เจียงตู้ก็อดไม่ได้ที่จะมองไปที่หนิงเสวี่ยหนิงเสวี่ยขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วยืดตัวออกไม่ว่าจะแข่งกับใครเธอก็ลุยได้หมดเสวี่ยเอ๋อตัวน้อยจะถือเป็นความรุนแรงในครอบครัวไหมถ้าเธอทุบตีฉันเจียงตู้พูดข้างๆหนิงเสวี่ยไสหัวไปหนิงเสวี่ยพ่นคำออกมาเบาๆใช่แต่ถ่ายรูปก่อนเจียงตู้หยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วชี้ไปที่หนิงเสวี่ยและเขาหนิงเสวี่ยให้ความร่วมมือเป็นประจำโดยมองกล้องด้วยดวงตาที่สวยงามแชทเจียงตู้เริ่มพิมพ์จากวีเวคู่แม้ว่าเสวี่ยเอ๋อจะทำร้ายฉันหลายพันครั้งแต่ ฉันก็ยังถือว่าเสวี่ยเอ๋อเป็นรักแรกเสมอยินดีต้อนรับสู่ฉากความรุนแรงในครอบครัวขนาดใหญ่ของเลงวีออเก่าภาพเช่นเดียวกับวันที่16ของหนิงเสวี่ยเจียงตู้จากรุ่น14รุ่นพี่1 31 สิงหาคม 2562 คลิกส่งสำเร็จ เจียงตู้มองดูโพสต์และเริ่มก่อกวนอีกครั้งรู้สึกมีความสุขถ้าพวกเขาเข้ามาตีเขาได้มันจะสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นหนิงเสวี่ยเปิดโทรศัพท์อย่างใจเย็นมองดูเว่ยป๋อของเธอสายตาของเธอจ้องมองไปที่รูปถ่ายของทั้งสองสุนัขตัวนี้เจียงตู้ถ่ายรูปนี้เมื่อไหร่ตู้หยานวิ่งไปและพูดกับหนิงเสวี่ยด้วยความตื่นเต้นอาเสี่ยวเสวี่ยเอ๋อเธอกำลังจะต่อสู้กับปากพิษตัวน้อย เธอต้องสอนบทเรียนให้เขาและช่วยฉันแก้แค้นด้วย เจียงตู้ชำเลืองมองตู้หยานด้วยความดูถูกเหยียดหยามและพูดว่าหากคุณมีความสามารถมาต่อสู้กับฉันได้ ความสามารถในการตาหาหนิงเสวี่ยคืออะไรตู้หยานถลึงตาไปที่เจียงตู้ จากนั้นจึงกอดแขนของหนิงเสวี่ยด้วยความรักและบีบแขนของหนิงเสวี่ยเข้าไปโดยไม่คำนึงถึงตัวเธอเอง แกผายลมอะไรหนิงเสวี่ยและฉันสนิทกัน ดังนั้นการสั่งสอนของหนิงเสวี่ยก็เท่ากับฉันสั่งสอนคุณหนิงเสวี่ยรู้สึกถึงการสัมผัสที่แขนของเธอและสมองของเธอก็ปวดเมื่อยนิสัยคนนี้เติบโตขึ้นมาด้วยอะไรบนโลกนี้โอ้ฉันเข้าใจแล้วไม่น่าแปลกใจเลยที่ฉันตีก้นคุณหนิงเสวี่ยโกรธแต่ก็ไม่อิจฉาปรากฏว่าการตีคุณก็เทียบเท่ากับการตีหนิงเสวี่ยเจียงตู้พูดทันที เมื่อฉันพูดถึงมันตู้หยานก็ระเบิดผมของเธออีกครั้งในทันทีและเขี้ยวและกรงเล็บก็กำลังจะฟาดใส่เจียงตู้เจียงตู้ยกฝ่ามือขึ้นอย่างสงบตู้หยานหนิงเสวี่ยเอาหน้าฉันเข้าใจแล้วเจียงตู้มีรอยยิ้มที่โหดร้ายบนใบหน้าของเขา อากกฉันโกรธแล้วเสวี่ยเอ๋อคุณต้องทุบตีเขาอย่างหนักทุบตีเขาให้ตายและช่วยฉันแก้แค้นไม่ต้องห่วงเสวี่ยเอ๋อโจมตีฉันมันเป็นความเต็มใจที่จะต่อสู้และความเต็มใจที่จะอดทนฉันจะไม่สู้กลับด้วยซ้ำเจียงตู้กล่าวด้วยรอยยิ้มเมื่อหนิงเสวี่ยได้ยินคำพูดเหล่านี้เธอก็อดไม่ได้ที่จะหรี่ตาลงและพูดอย่างเย็นชาว่าคุณหมายความว่าอย่างไร ไม่มีความหมายอื่นใดคือฉันปล่อยให้คุณโจมตีถ้าฉันล้มก็นับว่าฉันแพ้ถ้าทักษะของคุณหมดและฉันยังไม่ล้มคุณก็จะแพ้เจียงตู้ขี้เกียจเกินกว่าจะโจมตีหนิงเสวี่ยในระหว่างนี้ก่อนอื่นให้กระตุ้นความโกรธของหนิงเสวี่ยก่อนแน่นอนว่าลมหายใจน้ำแข็งบนร่างกายของหนิงเสวี่ยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในทันทีและอุณหภูมิโดยรอบก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ดีหนิงเสวี่ยกล่าวอย่างไม่แยแสทันใดนั้นตู้หยานก็รู้สึกบางอย่างผิดปกติกับบรรยากาศระหว่างหนิงเสวี่ยและเจียงตู้โดยเฉพาะหนิงเสวี่ยดูเหมือนจะโกรธมากปากพิษตัวน้อยรีบไปขอโทษหนิงเสวี่ยเร็วเข้า ตู้หยานขยิบตาให้เจียงตู้ไม่ต้องการหนิงเสวี่ยหันหลังและจากไปโดยตรง โอ้คุณเห็นว่าคุณทำให้หนิงเสวี่ยโกรธเมื่อเกมมาถึงคุณต้องไม่ปล่อยให้หนิงเสวี่ยโจมตีฝ่ายเดียวนี่เป็นการดูถูกเธอตู้หยานพูดและรีบไล่ตามหนิงเสวี่ยเจียงตู้งงฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นฉันไม่สู้กลับฉันแค่ต้องการปรับปรุงความต้านทานต่อความเย็นและเลือดชี่ของฉันให้มากที่สุด ผู้หญิงเข้าใจยากจริงๆลืมไปซะเพราะเธอต้องการปล่อยตัวเองไปเธอก็ทำเองได้ยิ่งไปกว่านั้นตามคำขอของหนิงเสวี่ยเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อโจมตีเธอไม่มีปัญหาครึ่งชั่วโมงรอบรองชนะเลิศเริ่มแล้วหนิงเสวี่ย versus เจียงตู้ทั้งสองเดินไปที่เวทีการต่อสู้และนักเรียนก็ฟื้นพละกำลังหลังจากพักผ่อนไปครึ่งชั่วโมง ปากพิษตัวน้อย versus เทพธิดาฉากความรุนแรงในครอบครัวขนาดใหญ่ปากพิษตัวน้อยพูดเป็นการส่วนตัวบนเว่ยป๋อในเกมนี้แฟนสาวตอบแทนแฟนของเธอหรือแฟนของเธอกำลังเอาชนะแฟนของเขาฉากโปรยอาหารสุนัขขนาดใหญ่ฉันรู้สึกว่าฉันกินอิ่มได้แล้ววันนี้ผู้หญิงสนับสนุนเจียงตู้ผู้ชายสนับสนุนหนิงเสวี่ยและสุนัขโสดบางตัวไม่สนับสนุนใครเลย มาเล่นกันดีกว่าต่อสู้กันเองในรอบรองชนะเลิศและสมองของสุนัขถูกเล่นให้ทุกคนมีความสุข บนโพเดียมหลู่เซียงหลี่พูดด้วยความสับสนคำพูดเหล่านี้นักเรียนเหล่านี้หมายถึงอะไรครูคนหนึ่งอธิบายให้รองอาจารย์ใหญ่ฟังด้วยเสียงแผ่วเบาและหยิบโทรศัพท์ของเขาออกมาเพื่อแสดงเว่ยป๋อของเจียงตู้ให้เขาดูเมื่อนั้นหลู่เซียงหลี่จึงเข้าใจและหัวเราะอย่างว่างเปล่าทันทีเด็กน้อยทั้งสองยังเป็นเด็กน้อยและพวกเขาเริ่มทำสิ่งที่น่ารักและใจร้อน ตกอยู่ภายใต้ความสนใจของสาธารณชนโดยกรรมการเริ่มเกมการต่อสู้เริ่มขึ้นทันที